สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกด
สวัสดีสวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาวันละจุดมาบอกเพื่อนๆกันอีกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ หน้าหมอง ผิวแห้ง ผิวเป็นผด ใต้ตาดำคล้ำเป็นแพนด้า ถึงนอนไวก็ตามนะคะ รวมถึงมีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้จะแก้ได้ด้วยการกดจุดนี้เพียงจุดเดียวค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ ค่ะ อาการข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมอง ผิวแห้ง ผิวเป็นผด ใต้ตาดำคล้ำเป็นแพนด้านะคะ อาการปวดเมื่อยต่างๆนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ เกิดจากอาการท้องผูกติดต่อกันหลายวันค่ะ ซึ่งอาการท้องผูกติดต่อกันหลายวันนี้จะทำให้อาการเหล่านี้ค่อยๆทวีคูณมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามากดจุดจุดกันหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งซึ่งจุดนี้นะคะจะช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ใหญ่ให้ทำงานสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ จะแก้อาการท้องผูกได้ดีมากๆนะคะ เมื่ออาการท้องผูกนะคะดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้อาการข้างต้นนะคะ หายไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหาจุดนี้กันเลยค่ะ จุดก็คือจุดเหอกู่ค่ะ จุดเหอกู่นะคะ เป็นจุดที่หาดังต่อไปนี้ค่ะ
ขั้นแรกนะคะเรานะคะจะใช้นะคะหัวแม่มือก่อนค่ะ โดยที่เราจะใช้เฉพาะข้อบนตรงนี้นะนะคะ เดี๋ยวเราไปกดทีนี้นะคะ เราเอาหัวแม่มือข้อบนอย่างเดียวนะคะ ไปทำไว้อีกข้างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะ กดตรงนี้นะคะเป็นเวลา
จุดโหกู่นะคะ จะช่วยปรับสมดุลของระบบการทำงานของลำไส้ใหญ่ทำงานได้สมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะวิธีการกดนะคะ ให้เรากดจุดนี้ค้างค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ กดนะคะ ปล่อยนะคะ สิบ วินาทีปล่อยหนึ่งครั้งค่ะ ให้ทำ สามถึงห้า นาทีนะคะ จะช่วยปรับระบบลำไส้นะคะ และลำไส้มีการเคลื่อนตัวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ไม่ถึงกับกระตุ้นลำไส้ให้บีบตัวจนอยากเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ระบบขับถ่ายจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้น เป็นการปรับสมดุลในร่างกายนั่นเองค่ะ บอกเลยจุดนี้นะคะ เพื่อนๆต้องใช้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากหน้าใสนะคะ ไม่อยากหน้าหมองให้เพื่อนว่านะคะ ก็กดจุดนี้กันละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ